สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยง กับข่าวความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ กับดิฉันสิริวัฒนากรามพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะกับตลาดหลักทรัพย์ รับหลักทรัพย์ STGT ลงกระดานเทรด สอง กรกฎาคม หกสาม ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือตลท.รับหลักทรัพย์บริษัทศรีตรังโกลฟส์ประเทศไทยจำกัดมหาชน ใช้ชื่อย่อหลักทรัพย์ STGT เข้าซื้อขายในเซ็ตในกลุ่มอุตสาหกรรมสินค้าอุปโภคบริโภค หมวดธุรกิจของใช้ส่วนตัวและเวชภัณฑ์ เริ่มทำการซื้อขายในวันที่ สอง กรกฎาคม หกสาม จำนวนหุ้นจดทะเบียนกับตลาดหลักทรัพย์ และทุนหุ้นชำระแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปดล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น หุ้น ราคาพา หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ บาทจำนวนหุ้นที่เสนอขายให้กับประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกหรือ ไอ พี โอ สี่ร้อยสามสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น หุ้น จัดสรรให้ประชาชนทั่วไปจำนวน สี่ร้อยสามสิบสี่ล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น หุ้น กรรมการผู้บริหารหรือพนักงานของบริษัทหรือบริษัทย่อย อี เอส โอ พี จำนวน สี่ ล้านหุ้น ราคา ไอ พี โอ สามสิบสี่ บาท ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขณะที่ราคาเสนอขาย อี เอส โอ พี อยู่ที่หุ้นละ สามสิบจุดหกศูนย์ บาท STGT เป็นผู้จัดจำหน่ายถุงมือยางที่ใช้ในการทางการแพทย์และอุตสาหกรรมอื่นโดยมีผลิตภัณฑ์หลักได้แก่ถุงมือยางธรรมชาติชนิดมีแป้ง ถุงมือยางธรรมชาติชนิดไม่มีแป้ง และถุงมือยางไนไตรมาต่อกันที่บอร์ด NEX อนุมัติเข้าซื้อหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในธุรกิจให้บริการและซ่อมแซมรถโดยสารปรับอากาศ เอ็น จี วี มูลค่า สองร้อยหกสิบ ล้านบาท คาดแล้วเสร็จไตรมาสที่ สาม ปี หกสาม นายคณาวุฒิ วันทนธีรัตน์ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Next Point จำกัดมหาชนหรือ NEX เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทครั้งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งประชุมเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีมติอนุมัติให้บริษัทและบริษัทย่อยเข้าทำรายการซื้อหุ้นสามัญของบริษัทเบลลี่เซอร์วิสจำกัดหรือ บี แอล เอส ในสัดส่วนร้อยละ ห้าสิบเอ็ด ของหุ้นที่ออกและจำหน่ายได้แล้วทั้งหมดของ บี แอล เอส จากผู้ถือหุ้นเดิมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นไม่เกิน สองร้อยหกสิบ ล้านบาท ต่อไปจะเรียกว่าธุรกรรมทางการซื้อหุ้น บี แอล เอส นะคะ ปัจจุบันค่ะ บี แอล เอส ก็ประกอบธุรกิจให้บริการบำรุงเชิงป้องกัน และซ่อมแซมรถโดยสารปรับอากาศใช้ก๊าซธรรมชาติหรือ เอ็น จี วี จำนวน ห้าร้อย คัน ให้กับบริษัท Smart Bus จำกัด โดยสัญญามีระยะเวลา สิบสี่ ปี เริ่มตั้งแต่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการเข้าทำธุรกรรมการซื้อหุ้นของ บี แอล เอส ของบริษัทในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อขยายขอบเขตการประกอบธุรกิจด้านบริการใหม่ๆของบริษัท และเพิ่มศักยภาพในการทำกำไรให้แก่กลุ่มธุรกิจของบริษัทต่อไปในอนาคต ทั้งนี้ในเบื้องต้นก็คาดว่าการเข้าทำธุรกรรมการซื้อหุ้น บี แอล เอส ของบริษัทจะเสร็จสมบูรณ์ภายในไตรมาสที่ สาม ของปีนี้ โดยบริษัทจะรายงานความคืบหน้าดังกล่าวให้ตลาดหลักทรัพย์ทราบต่อไปอีกครั้ง และ EP เข้าซื้อหุ้นโรงไฟฟ้าโคเจน สอง โครงการ กำลังการผลิตรวม สามร้อยหกสิบ เมกะวัตต์ค่ะ นายวีระเหล่าวิทวัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Eastern Power Group จำกัดมหาชนหรือ อี พี เปิดเผยว่าบริษัทขอแจ้งการเข้าทำรายการได้มาซึ่งสินทรัพย์ของบริษัท Eternity Power จำกัดมหาชนหรือ อี ที พี ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่บริษัทถือหุ้นในสัดส่วนร้อยละเจ็ดสิบห้าโดยได้ทำคำรายการ อี ที พี จะเข้าซื้อหุ้นสามัญทางตรงจำนวน สี่ล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบแปด หุ้นมูลค่าหุ้นละ สิบแปดจุดเก้าสองเก้าแปด บาทรวมเป็นจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบ ล้านบาทในสัดส่วนร้อยละ สิบแปดจุดเจ็ดห้า ของบริษัท Apex Energy Solution จำกัดหรือ Apex เพื่อให้ได้มาซึ่งหุ้นทางอ้อมในบริษัท Tech Energy จำกัดหรือ แท็ก จำนวน สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย หุ้นค่ะคิดเป็นร้อยละ สองจุดสี่ศูนย์ เพื่อให้ได้มาซึ่งเป็นการถือหุ้นทางอ้อมในบริษัท พี พี ที ซี จำกัดหรือ พี พี ที ซี จำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันแปดสิบ หุ้นคิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ และเพื่อให้ได้มาซึ่งการถือหุ้นทางอ้อมของ เอส เอส ยู ที จำกัดจำนวน สองแสนแปดหมื่นสองร้อยยี่สิบสี่ หุ้นคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดเก้าหก ของทุนจดทะเบียนและชำระแล้วโดยบริษัท พี พี ที ซี จำกัดเป็นผู้ผลิตพลังไฟฟ้าขนาดเล็กระบบ Cogeneration กำลังการผลิตสูงสุดรวมประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมกะวัตต์และไอน้ำกำลังการผลิตสูงรวมประมาณ สามสิบ ตันต่อชั่วโมงตั้งอยู่ในเขตนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังกรุงเทพมหานครและบริษัท เอส เอส ยู ที จำกัดมหาชนซึ่งเป็นผู้ผลิตพลังงานไฟฟ้าขนาดเล็กระบบ Cogeneration กำลังการผลิตสูงประมาณ สองร้อยสี่สิบ เมกะวัตต์และไอน้ำกำลังการผลิตสูงสุด หกสิบ ตันต่อชั่วโมงตั้งอยู่ในเขตนิคมอุตสาหกรรมบางพูจังหวัดสมุทรปราการค่ะและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมสามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม และยังสามารถติดตามไปที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ค่ะสำหรับวันนี้รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยงก็หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ